สวัสดีนักลงทุนครับมาพบกับ Coffee Break นะครับในช่วงบ่ายจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผมก็วันนี้นะต้องบอกว่าตลาดบ้านเรานะครับ บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยนะต้องบอกว่าดีกว่าค่าเฉลี่ยของภูมิภาคด้วยนะครับสาเหตุหลักๆนะครับวันนี้มาจากปัจจัยภายนอกนะก็คือในเรื่องของหนึ่งเลยสหรัฐกับอินเดียนะสามารถที่จะตกลงเจรจาการค้ากันได้นะครับก็มีการลดภาษีนะจากประมาณ 25% นะลงมาที่ 18% อันนี้เป็นปัจจัยแรกนะครับปัจจัยที่2นะครับเรื่องของทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะฮะระหว่าง ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐแล้วก็อิหร่านนะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้วถ้าจำกันได้กองเรือ ขนเครื่องบินนะฮะของทางสหรัฐเนี่ยเข้าเรียกว่าไปทางตะวันออกกลางทุกคนก็กลัวนะฮะว่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยทรายแล้วผ่อนคลายไปมากเลยนะเนื่องจากว่าทางอิหร่านเนี่ยนะครับมีการแจ้งมานะว่า จะมีการในเรื่องของการเข้ามา เจรจากันนะในเรื่องของตัว นิวเคลียร์นั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องบอกว่ามันยังเป็นเบื้องต้นนะครับแต่ว่าทรายแบบนี้แน่นอนครับมันก็ทำให้ภาพรวมของเซเมนต์ตลาดการลงทุนทั่วโลกเลยนะต้องบอกว่ายังอยู่ในวันนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพสรุปกัน เซ็นเด็กนะครับช่วงเช้าเนี่ยบวกมา 24 จุดนะครับปิดไป 1345 โอ้โหเรียกว่ามาปิดแนวต้านพอดีเป๊ะเลยนะไฮเดิมเลยนะแต่ว่าในระหว่างวัน มีการดีดตัวขึ้นไปด้วยนะ 1348 ก็เรียกว่าทำไฮได้ นะครับแต่ว่ายังยืนไม่ได้แค่นั้นเองคือจะบอกยืนมันก็ยืนแหละนะเพราะมันปิด 1345 นะครับมันก็ยืนได้แต่มันปริ่มๆนะครับแต่ว่าแน่นอนครับ sentiment แบบนี้เนี่ยเป็นบวกแน่ๆนะฮะ วอลุ่มการซื้อขายก็ถือว่าเร่งตัวขึ้นเนาะวันนี้เนี่ยครึ่งวันนะฮะ 32,000 นะฮะเยอะมากๆฝั่งที่เป็นบวกนะหุ้นขึ้นนะฮะดูสิฮะ353ตัวนะส่วนลงเนี่ย110ตัว อันเนี้ยชัดเจนนะว่ามันกระจายไปในหลายๆตัวนะครับไม่ใช่มากระจุก เดลต้าไอแอดวานอะไรพวกนี้เหมือนเดิมนะวันนี้ต้องบอกว่ากระจายไปในหลายกลุ่มมากนะครับเพราะนั้นวันนี้เราก็คาดหวังแหละนะว่าพวกแรงซื้อจากเม็ดเงินต่างชาติหรือว่าตัว fund flow มีโอกาสที่จะไหลเข้ามานะครับจากประเด็นในจุดนี้นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของ sector ที่เป็นบวกต้องบอกวันนี้เยอะจริงๆนะกระจายไปหลายกลุ่มเลยอย่างที่เรียนไปนะ แน่นอนครับตัวที่บวกเยอะๆเนี่ยคงหนีไม่พ้นเดลต้า นะครับวันนี้10บาทก็10จุดประมาณนี้นะครับตัวที่2นะเป็นตัว Advance นะครับทำ New High ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับบวกมา9บาท นะครับ True นะบวกมา20สตางค์ นะครับแล้วก็ในส่วนของไทยคมวันนี้ก็มาด้วยนะเพราะนั้นกลุ่ม ICT ก็จะเป็นกลุ่มที่2นะครับที่ตามมานะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ Transport แล้วก็ในส่วนของ Tourism ต้องบอกวันนี้โอ้โหมาแรงซื้อเยอะจริงๆนะครับ AOT บวกมา 3% กว่า นะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มท่องเที่ยวนะมิ้นนะเมื่อวานนี้บวกวันนี้บวกต่อ นะครับ CENTEL เอราวัณนะครับมากันหมด แต่ไม่ติด ranking นะครับ เนี่ยนะ AAV BA นะครับมิ้นโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะแต่จริงๆ CENTEL เอราวัณ AWC พวกนี้มากันหมด นะครับขึ้นมากันหมด เดี๋ยวดูซิติด ranking ไหม นี่นะฮะ AWC CENTEL นะครับก็อันนี้คงมาจากในเรื่องของตัวเลขนะเดี๋ยว มีตัวเลขมาให้ดูนี่นะฮะ ตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนนะสัญญาณเที่ยวบินของจีนเนี่ยเข้ามาสัปดาห์ล่าสุดวันที่3กุมภาพันธ์นะฮะ บวกมา 17% นะเร่งตัวสุดในภูมิภาคนี้เลยนะอันนี้ก็แน่นอนมันก็จะบวกกับพวกกลุ่มท่องเที่ยวสายการบินพวกนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เราไปดูกลุ่มอื่นๆนะครับนอกเหนือจาก4กลุ่มที่เราเรียนไปเนาะ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ICT ท่องเที่ยวแล้วก็สายการบินพวกนี้นะครับวันนี้ในส่วนของกลุ่ม Bank Energy Property Commerce Food Finance โอ้โหต้องบอกวันนี้มากันเยอะจริงๆนะอย่างที่เรียนไปว่ามันกระจายไปในหลายๆกลุ่มเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ Gulf Energy B Grim นะครับ GSC วันนี้มากันหมดนะครับกลุ่มค้าปลีกนะครับ CPO Com7 นะฮะ CRC นะครับโฮมโปรดูโฮมพวกนี้มากันหมดนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งที่เป็นลบต้องบอกว่าวันนี้เป็นหลายตัวนะฮะก็มีแค่2ตัวเองนะครับก็คือ KKP แล้วก็ IVL โอเคทีนี้เราไปดูต่อกันนะในตลาดหุ้นรอบบ้านนะอย่างที่ทีนี้เรียนไปครับว่ารอบบ้านวันนี้สดใสเลยนะสดใสเลย ญี่ปุ่นนะบวกมา 2,000 จุดนะครับ เกาหลีใต้บวกมา300กว่าจุดนะหรือประมาณ 7% นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางเกาหลีใต้เนี่ยมีการ <coughs> ประกาศออกมานะครับว่าเขาเนี่ยมีการ ยกเลิกนะในส่วนของพวกโปรแกรมเทรดนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นลักษณะชั่วคราวนะไม่ได้ยกเลิกแบบถาวรนะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เกาหลีใต้เนี่ย ถูกแรงเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะดูกราฟเขาเนาะจะได้เห็นภาพ เนี่ยนะวันก่อนเนี่ยตัวเกาหลีใต้ลงมาค่อนข้างแรงเนี่ยนะ เขาเลยประกาศตัวนี้ออกมานะวันนี้ก็เด้งคืนขึ้นมานะครับ ส่วนประเทศอื่นๆนะครับก็บวกกันหมดนะบวกมากบวกน้อยว่ากันไปนะ ไต้หวันบวกมา570ฮ่องกงจีนนะครับสิงคโปร์มาเลฟิลิปปินส์อินโดเวียดนามรวมถึงบ้านเราบวกกันหมดนะวันนี้ เรียกว่าค่าเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยประมาณสัก 1% กว่าๆนะครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อนะครับผมทางด้านดาวโจนส์แล้วก็ NASDAQ Future นะครับผมก็ วันนี้ก็ยังบวกได้ค่อนข้างดี นะครับ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะบวกมา36นะครับ NASDAQ Future บวกมา133นะครับ น้ำมันนะครับลบไป25เซนต์นะครับ 61.89 นะครับ ส่วนทองคำฟื้นตัวมาแล้วนะครับ เรียกว่าตกดิ่งมา2วัน3วันนะฮะวันนี้ฟื้นตัวมาแล้วนะบวกมา200กว่าเหรียญนะฮะ ในประเทศออกมา 1,550 บาท นะเดี๋ยวนี้ตัวเลข 1,000 บาท 2,000 บาทสำหรับตัวทองคำนี่ว่า เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะแต่ก่อนนี่โหบวก 1,000 2,000 นี่โหตื่นเต้นแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้นี่บางวันบวกกันที 6,000 ก็มีนะครับ ทีนี้เราไปดูดอลลาร์นะครับ อ่อนตัวลงนะครับ 97.42 นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งแหละนะที่สะท้อนให้ว่า ความกังวลในเรื่องของประธานเฟดคนใหม่เนี่ยอาจจะเบาบางลงนะครับก็เลยทำให้การแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยเริ่มชะลอลงนะครับ ส่วนบ้านเราก็แข็งค่าขึ้นเนาะ 31.45 นะครับแล้วก็ bond yield 4.28 อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันนะทางด้าน กลยุทธ์ในช่วงบ่ายนะมองดีนะครับก็แน่นอนนะครับสิ่งที่เราเรียนไปเนี่ยนั้นคุณเห็นภาพอยู่แล้วนะครับว่า โดยภาพรวมเนี่ย หุ้นเยอะหุ้นบวกขึ้นมาเยอะนะครับแล้วเป็น Market Cap ด้วยนะ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ICT AOT ท่องเที่ยวการ โรงแรมนะครับ แบงก์นะครับไฟฟ้าโรงไฟฟ้าพวกนี้โอ้โหเรียกว่าแต่ละกลุ่มนี่ก็เรียกว่า Market Cap ใหญ่ๆทั้งนั้นนะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าช่วงบ่าย มีโอกาสสูงนะฮะที่ตัว Index เนี่ยจะยืนในแดนบวกต่อนะครับโดยให้กรอบนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยไว้ที่กรอบนี้นะครับ1340นะฮะเป็นกรอบด้านล่างนะส่วนด้านบน1355นะครับส่วน top pick นะครับในช่วงบ่ายเนี่ยเลือก ธีมคล้ายๆเดิมแหละนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่ นำตลาดนะครับกลุ่มงบ Q4D อะไรพวกนี้นะครับ ตัวแรกเลยตัว True นะครับอันนี้ laggard Advance ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็งบ Q3 งบ Q4 น่าจะอยู่เกณฑ์ที่ดีนะประมาณสัก 3,200 ล้านนะครับ AWC นะครับเป็นตัวถัดมานะครับแล้วก็ถัดมาเป็นตัว CPO นั่นเอง อ่ะโอเคทีนี้เราไปดูกันต่อนะครับผมทางด้าน ตัวสัญญาณเทคนิครวมถึงหุ้นแนะนำนะครับ ก็ตามสัญญาณเทคนิคอันนี้เราไปดูเซตกันก่อนนะครับเซตต้องบอกว่าสวยงามนะครับขึ้นมา ถึงกรอบแนวต้านที่เราคุยกันเนาะ1345นะครับซึ่งภาพก่อนหน้านี้ ต้องบอกมันเป็นอย่างที่เราคุยกันมานะครับคือพอถึงโซนแนวต้าน แล้วย่อลงเห็นไหมฮะแล้วย่อลงเนื่องจาก overbought นะเป็นโซนแนวต้านใหญ่แล้วย่อลงแต่ทีนี้การย่อลงเนี่ยถือว่าโชคดี นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีหลุดเส้น10ลงมาได้เนาะแต่ว่ามันสะบัดได้เร็ว ตรงนี้มันทำให้ภาพเป็นบวกนะครับแล้วก็ยิ่งวันนี้เนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับ มาปิดตรง แนวต้านเดิมเลยเป๊ะเลยแล้ว1345แล้วก็พวก indicator รวมถึง volume เนี่ยมันเร่งตัวขึ้นมา เร่งตัวขึ้นมานะครับก็น่าที่จะช่วยทำให้ตัว index เนี่ยมีโอกาสที่จะไปได้ต่อนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งต้องระวังคือตัว RSI ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่ระดับ 67 ก็เรียกว่าใกล้ overbought อีกแล้วนะแต่ว่ายังมี gap อีกนิดนึงนะครับเพราะนั้นตรงนี้นะครับเรายังคงถ้านักลงทุนท่านใดที่ ตอนย่อลงไม่ได้ซื้อนะครับแล้วจะมาเข้าลงทุนในช่วงนี้มันก็คงจะเหมาะกับเรื่องของการเก็งกำไรนะครับลักษณะการ trading เหมือนเดิม นะครับ ส่วนแนวต้านถัดไปนะครับถัดไปนะเราจะมองที่โซนนี้นะฮะนักลงทุน ทำไมถึงต้องโซนนี้อ่ะให้ดู มันจะเป็น low เดิมตรงนี้นะครับเราก็จะเป็น high ที่มันเคยติดมาประมาณ 2-3 ครั้งโซนนี้ นะครับเพราะนั้นโซนเนี้ยจะเป็นโซนสำคัญในรอบถัดไปนะครับซึ่งโซนนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 1360นั่นเอง นะครับส่วนกลยุทธ์ในช่วงบ่ายเนี่ยโทษทีครับส่วนแนวรับแนวต้านในช่วงบ่ายเนี่ยก็คล้ายๆกับฝั่งกลยุทธ์นะครับด้านล่างมอง 1340 ด้านบนก็ประมาณ 1350 1355 นะครับส่วนแนวต้านสำคัญที่นี่บอกแล้วนะอยู่ประมาณสัก 1360 นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับทางด้านหุ้นแนะนำนะครับผมก็ ช่วงบ่ายขอเลือกเป็นตัว AOT นะครับก็ประเด็นก็ตามที่เรียนไปเลยเนาะ เที่ยวบินของจีนเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็ในส่วนของสัญญาณกราฟเนี่ยเป็นภาพการกลับตัว W shape ชัดเจน นะครับล่าสุดก็ผ่านเส้น10วัน นะครับ indicator ดีนะ MACD RSI เป็นบวกหมดแล้วก็วันนี้ volume มาด้วยนะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับสำหรับตัว AOT นะครับแนวรับก็ 52.5 นะครับแนวต้าน 53.5 แล้วก็ 55 cut loss ที่ 51.5 ถัดมานะเป็นตัว BA นะครับก็ล้อไปเลยนะเป็นในส่วนของกลุ่มสายการบินนะฮะล้อกันไปเลยนะครับ ก็ภาพรวมนะจริงๆต้องบอกว่าถ้าเรามองเป็นภาพใหญ่เนี่ยมันจะมองเป็นลักษณะ up and handle นะแต่ว่าโอ้ handle ใหญ่มาก handle ใหญ่มาก นะครับหรือถ้าใครบอกโอ้โหมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นมองแบบนี้ได้ไหม มองเป็น sideway up แบบนี้ได้ไหม มองเป็น sideway up แบบนี้ก็ได้นะฮะไม่ได้ผิดอะไร มองเป็น sideway up แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ล่าสุดราคาหุ้นนะก็ขึ้นมายืนเหนือทุกเส้นนะฮะ10 วัน 200 วัน 50 วัน นะครับเรียกเป็นสัญญาณบวก Indicator เป็นไงฮะ MACD RSI รวมถึง volume ดีหมดเลยนะครับ ก่อนแนะนำเก็งกำไรเช่นกันนะครับสำหรับตัว BA นะครับแนวรับก็ 15.7 นะครับแนวต้าน 16.3 นะครับ cut loss ที่ 15.4 โอเคทีนี้เรามาดูอีก ข่าวหนึ่งนะก็ ตัวสายการบินอันนี้เราโทษทีครับ เที่ยวบินจีนเนาะอันนี้รายงานไปแล้วนะอีกอันหนึ่งนะต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่เช่นกันนะครับ BJC นะครับจับมือกับ One นะครับไอ้นะครับ ตั้ง Big One นะฮะ Big One เป็นโมเดลใหม่นะครับ เชื่อมค้าปลีกนะยักษ์ใหญ่สู่โลกความบันเทิงครบวงจร นะครับแล้วก็ร่วมจะผลิตคอนเทนต์นะ5เรื่องภายใน ปี 71 นะครับแล้วก็ขยายคอนเทนต์เนี่ย ไปในตลาดภูมิภาคนะครับคาดว่าบริษัทร่วมทุนเนี่ยจะคืนทุนภายใน3ปี นะครับแล้วก็กำไรปี 71 เนี่ยคาดว่าจะประมาณ80ล้านบาทอันนี้จะตามคาดนะแต่ว่าต้องบอกว่า เป็นการจับมือที่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับก็คือค้าปลีกนะกับธุรกิจสื่อเนี่ยมันเรียกว่ามันไม่ค่อยจะมาแมทกันได้เนาะแต่ว่าอันนี้เรียกว่ามันเป็นลักษณะของการ โมเดลใหม่นะเข้ามา ในส่วนของ ค้าปลีกแล้วก็ สู่ความบันเทิงที่ครบวงจรเดี๋ยวเราต้องรอดูกันนะว่าบิ๊กวันที่เขาตั้งเป็นบริษัทร่วมกันเข้ามาเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบไหน นะครับต้องบอกว่าโอ้มันถ้าดูจากตัวธุรกิจมันเรียกว่าแทบจะคนละธุรกิจเลยนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าเขาจะมาแมทกันยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่คำถามกันต่อนะครับ IVL นะครับ IVL เป็นแนวโน้มพักตัวนะฮะ อันนี้ยังเป็นช่วงพักตัวนะครับแต่ว่าราคาก็ไม่ได้แย่อะไรนะฮะ ก็ยืนเหนือเส้น200วันแล้วก็ยังยืนตรงบริเวณเส้น10วันได้ก็แนวรับโซนนี้เลยนะประมาณโซนนี้แหละนะ 19.6 ประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวต้านก็ 20.8 นะครับแล้วก็ 21.7 สผ.นะครับสผ.แนวรับก็ดูเส้น10วันแล้วกันนะครับประมาณ121ส่วนแนวต้าน125นะครับ SCB แนวรับก็โซนนี้แหละนะประมาณแถวนี้แหละเส้น50วันเนาะ135นะประมาณนี้นะฮะส่วนแนวต้านก็ 138.5 นะครับ ดูโฮมนะครับก็ไปดูไฮเดิมแล้วกันนะครับไฮเดิม 3.72 ก่อนเนาะไฮเดิมนะครับผ่านได้ก็ไปลุ้นแถว 3.9 อีกทีคริสนะครับ โลจูคริสนะครับ ก็ดูแนวต้านประมาณแถวเส้น200วันแล้วกันนะครับ ประมาณ 3.1 3.1 3.2 ประมาณนี้กันแล้วกันเนาะเป็นโซนไฮเดิมของเรา BJC ก็โซนนี้เลยครับประมาณนี้เลยเนาะราคามัน ยืนเกาะเส้นค่าเฉลี่ย10วันมาแล้ว นะทรงกราฟถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็แนวรับประมาณนี้แหละ 14.4 เนาะประมาณนี้นะครับส่วนแนวต้านก็เส้น50วันนะประมาณ 15.1 ทองคำนะครับทองคำไปดูในส่วนของ คอมเมนต์ของตัว Prefect ก็แล้วกันนะครับผมเขาเป็นคอมเมนต์อยู่แล้วนะ ก็เขายังเป็นลักษณะของ sideway to sideway down เนาะ แนวต้านก็ตามนี้แล้วกัน KBank นะครับ KBank อยากให้ยืนอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ถ้ายืนได้ประมาณสัก100ผมว่าประมาณ190แล้วกัน190แล้วค่อย follow buy ไป นะครับตรงนี้มันยังมองเป็นลักษณะ พักตัวได้เนาะ เนี่ยพักตัวเป็นรูปแบบแฟกได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้รอนิดนึงแล้วกันนะถ้าทะลุพวกเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมาได้ประมาณ190ค่อยว่ากัน นะครับ ส่วนแนวต้านก็จะประมาณ194นะครับแล้วก็198ผู้ งบประกาศเมื่อไหร่นะครับรอต้อง ถ้าตามสเก็ตด้วยเนี่ยตัว True นะครับงบจะประกาศวันที่19นะฮะ19ส่วน Advance เนี่ยน่าจะเย็นนี้นะครับ Advance น่าจะเย็นนี้นะครับ BCPG นะครับแนวต้าน จริงๆตรงนี้แหละแนวต้านนะประมาณแถว 7.45 7.7 ตรงนี้แหละนะครับ ถ้าผ่านได้ก็ไปลุ้นแถว8บาทอีกทีนึงนะครับ CPX ต้องบอกว่าเหนื่อยนิดนึงนะฮะเพราะว่างบ Q4 ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไร นะครับแต่ว่าสัญญาณกราฟโดยรวมก็ไม่ได้แย่อะไรนะไม่ได้แย่นะเนื่องจากว่ายืนเกาะเส้น10วัน มันยืนได้แล้วเนาะ แต่ว่าเนี่ยวอลุ่มมันน้อยนะฮะวอลุ่มมันไม่เร่งนะครับแล้วก็ Q4 ก็ไม่ได้โดดเด่นด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติยังไม่มีเนาะหุ้นตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะเปลี่ยนสลับไปดูตัวอื่นดีกว่า นะครับ BKA ก็ยังเป็นแนวโน้มของการฟื้นตัวนะฮะยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับเนี่ยยังเป็นการฟื้นตัว ราคาก็ยืนเหนือทุกเส้นเส้นค่าเฉลี่ย50กับ10วันได้ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะยังไม่มีอะไรเสียหายก็ดูแนวรับประมาณสัก 0.83 แล้วกันนะครับส่วนแนวต้านก็ 0.93 ทูเป็นหุ้นแนะนำช่วงเช้านี้อยู่แล้วนะครับตามนี้เลย โอเควันนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ Coffee Break นะครับก็ โมเมนตัมของ SET Index ต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าตัว SET Index เนี่ยมันขึ้นมาถึงตัวกรอบบนนะครับแล้วก็ถ้าดูแบบนี้มันก็ดูมีโอกาสที่จะยืนได้นะเพราะว่า แรงซื้อเนี่ยมันกระจายเข้าไปในหุ้นใหญ่ๆหลายๆตัวมันไม่ได้มากระจุกตัวนะครับมีโอกาสสูงนะครับที่จะยืนได้ นะครับ ก็ ตรงนี้ก็ประเด็นอย่างที่บอกนะครับ อาจจะเป็นดีลเรื่องของสหรัฐอินเดียนะครับ เรื่องของการเจรจาพูดคุยนะที่อิหร่านเนี่ยมีน้ำหนักเนี่ยน่าจะมาพูดคุยละนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเบาใจกันได้นะหลายๆประเทศเลย นะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือสุดสัปดาห์นี้ของบ้านเราเนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของการเลือกตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็คาดหวังกันแหละนะว่าหลังจากการเลือกตั้งผ่านไปนะถ้ามีการจัดตั้งรัฐบาลได้รวดเร็วนะครับไม่ได้มีสะดุดไม่มีการเจรจาต่อรองระหว่างพรรคนู้นพรรคนี้ที่มาร่วมรัฐบาลเนี่ยมันคุยกันได้นะครับพวกนโยบาย ต่างๆที่เขาหาเสียงกันไว้เนี่ยน่าที่จะมาทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจรวมถึง GDP ของบ้านเราในปีนี้เนี่ยดีจากปีก่อนนะเพราะว่าปีก่อนต้องยอมครับว่าเรามีหลายๆอย่างเข้ามากระทบมากๆไม่ว่าจะเป็นทาริฟนะครับไม่ว่าจะเป็นการยุบสภาอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันเลยทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยมันสะดุดไป นะครับตรงนี้มันก็เลยทำให้มีเรื่องของตัว election rally เข้ามาด้วยนะในช่วงสัปดาห์นี้ นะครับก็โดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับนักลงทุนที่เป็นลักษณะของการเข้าซื้อรอบใหม่นะครับก็สามารถทำได้นะครับใครที่ต้นทุนต่ำๆก็อาจจะถือรันต่อนะครับเพื่อไปลุ้นวันใกล้ๆเลือกตั้งก็ยังสามารถทำได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ